รู้กันก็เพราะว่าไอ้เพื่อนฉันมันโดนเขาฟรี112คุ้มครอง
สวัสดีครับ
เพิ่มความ
ก็ใกล้ถึงเวลาที่จะเลิกกิจกรรมแล้วนะครับ เราจะเลิกกิจกรรม1 ทุ่ม
สองผ้าป่า
เราจะยืน
มันแจกเอาแจกเอา แจกซองกฐิน
เราจะยืน
ทำเนายกเลิก
สรรเสริญประชาชนตอน 1 ทุ่มนะครับ
หมาย
<laughs> พูดไม่ถูก
112ยกเลิก112ยกเลิก
กิจกรร
2ยกเลิก
มยืนหยุดขังที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ก็ เหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับ เราก็จะได้เลิกกิจกรรมตรงนี้
112
เพราะว่ากฎกติกาตั้งขึ้น1 ทุ่มตรงนะครับ เราจะเลิกตรงนี้
เอาแจก
เริ่มบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปถึง1 ทุ่มนะครับ
ขอ
แล้วก็จะมีทุกวัน วันนี้เป็นวันแรกนะครับ
112ไม่ใช่สอง
ไม่ปล่อยเราไม่หยุดครับ
มันแจกเอาแจกเอา แจกซองกฐินได้ทำบุญพอทำเนายกเลิกกฎหมายน้ำเน่ายกเลิกกฎหมาย112 112ไม่ใช่สองผ้าป่าแต่เป็นกฎหมายอาญามันแจกเอาแจกเอา แจกซองกฐินได้ทำบุญพอทำเน่ายกเลิกกฎหมายน้ำเน่ายกเลิกกฎหมาย112ยกเลิก ยกเลิกยกเลิก112
รักคนเสื้อแดงหรือเปล่า ท่าน
นัดออกไปนัดออกไป
โค้งสุดท้ายครับ รักคนเสื้อแดง
สองคนนี้ลุกได้แล้วลุกได้แล้ว ลุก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  เร็วเร็ว เอาลุงดอนมา สวัสดีครับลุงดอน สวัสดีครับ ก็ถึงโค้งสุดท้ายในการทำกิจกรรมของวันนี้นะครับ เราจะเลิกเป็นเวลา1 ทุ่ม
เรามาเพื่อรวมพลัง เสื้อแดง อีกแค่ไหน เสื้อแดงประชาธิปไตย จะดังให้คน เราให้คนเราไม่ใช่ควาย เรา ก็คิดเองได้ อย่าสนกับลายความคิดกัน เสื้อแดง
ก็ขอเชิญชวนมิตร สหายทุกท่านนะครับมวลชนทุกท่านนะครับ ใครว่างเว้นจากการงานนะครับ ผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านก็มาร่วมทำกิจกรรมกับเราที่นี่ได้นะครับที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เริ่มตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึง 1 ทุ่มนะครับ เราจะทำกิจกรรมอยู่ตรงนี้ จนกว่าเพื่อนๆของเราน้องๆของเราพี่ๆของเราจะได้รับอิสรภาพ กับความ อยุติธรรมที่มันยัดเยียดให้กับพวกเราครับ ช่วยกันกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube ของมานีมาซุนซีเฮก มานีมาซุนตะลุคุกนะครับ ช่วยกดติดตามกันออกไปครับกดไลค์กดแชร์
อดทนชีวิตคนต้องก้าวหน้า
ไป
จะเกลียดจะชังไม่เคยว่า แต่อย่าให้ตายพวกโจร
แก๊งนี้เป็นแก๊งอาญาใต้นะครับ ร่วมกันปักหลักเป็นเวลา37วัน เราก็ไม่ทิ้งกันครับเราก็ มาร่วมกันเหมือนเดิมที่นี่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อุดหนุนเสื้อได้นะคะ อุดหนุนเสื้อพี่อเล็กได้นะคะ เพื่อทำกิจกรรมนะคะ มีไซส์ S M L นะคะ XXL ตัวละ200 บาทนะคะ มีสีขาวสีดำนะคะ สนใจเดินมาสั่งได้นะคะ แล้วก็สั่งตามเพจพี่อเล็กก็ได้นะคะ ดูได้ค่ะพี่
สวัสดีครับ นวด ดู ขุนแผนกับพระมเหสีนวดกันแล้วครับ อันนี้ก็มีมวลชนมาช่วยซื้อเสื้อของอเล็กนะครับ ตัวละ200 บาท
ครม.แปลว่าอะไร
มานีเป็นแม่ค้าละมานีเป็นแม่ค้าแล้วตอนนี้
ครม.แปลว่าอะไรครม.แปลว่าคณะรัฐมนตรีจหรแปลว่าอะไร
ขอบคุณนะคะ ขายเสื้อได้ตัวนะคะ
ครับครม.
ผ่านไปอุดหนุนเสื้อได้นะคะตัว200 บาทมีสีขาวนะคะครบไซส์นะคะ
มาทางนี้หน่อย
เพื่อให้พี่อเล็กได้ทำกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะ
มาทางนี้หน่อย
เป็นทำให้เห็นสักที
มาทางนี้หน่อย
ไกลมาก
ปชปโมปี แต่คนเสื้อแดง มันสร้างความปชคือพลังประชาชน
แพง พอก็แพง ถูกอย่างเดียวค่ะจะแย่งข้าวหมาแล้ว
เราต้องร่วมแรงรวมพลังเสื้อแดงมาเลย แดงเดือดรักพี่น้องรวมมหาประชาชนเสื้อแดง
ผ่านไปผ่านมาชู3 นิ้วให้กำลังใจเราได้นะคะ ยังมีเพื่อนๆเราที่โดนคดีมาตรา 112 และคดีพลกรกิจกรรมทางการเมืองยังติดคุกอยู่อีกหลายคนนะคะ
ก็มีมวลชนที่เดินมานะครับเข้ามาร่วม
ช่วยติดแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเราให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นล้านล้านตอนจวก็แสงกันดารปตทลีเท่าไรแล้ว รวมพลังเท่านั้นคือหนทางออกสิ่งเองสวยนั้นก็บิดเบือนกตตมันต้องสั่งใบแดงปชป ลอกมันทุกเม็ด ชาวบ้านเจอแต่ปัญหาน้ำแตก ข้าวแพงของก็แพง ทุกอย่าง
ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับมิตรสหายทุกท่านนะครับ เริ่มตั้งแต่บ่าย 2 โมงทุกวันเป็นต้นไปนะครับ จนถึง 1 ทุ่มกิจกรรมยืนหยุดขังเพื่อเพื่อนเราครับ เพื่อพี่น้องของเราที่ ถูกยัดเยียดความอยุติธรรมให้ไปอยู่ในเรือนจำ เราจะทำกิจกรรมอยู่ตรงนี้ จนกว่าพี่น้องของเราจะได้รับอิสรภาพ มาช่วยกันครับพี่น้องครับมาเป็นมวลชนให้เยอะๆวันนี้เป็นวันแรก ที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ หลังจากที่เราไปอยู่หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้เป็นเวลา 37 วันปักหลัก 37 วันที่หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้ จุดตรงนี้เราก็มาอีก เราได้พักไปประมาณ 2 วันนะครับ แล้วเราก็ได้มาเริ่มกันที่นี่ใหม่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เราจะทำกิจกรรมตรงนี้ ยาวไปยาวไปครับจน พี่น้องของเราจะได้รับอิสรภาพกลับคืนมาครับ
ก็ฝากด้วยนะคะ กิจกรรมยืนหยุดขังนะคะ จะมีอีกพรุ่งนี้นะคะบ่าย 2 โมงนะคะ เช่นเคยนะคะ แล้วก็ฝากอุดหนุนเสื้อพี่อเล็กด้วยนะคะ มีครบไซส์นะคะ S M L S X L ค่ะ ก็ตัวละ200 บาทนะคะ มีสีขาวกับสีดำนะคะ เป็นทุนให้พี่อเล็กด้วยทำกิจกรรมนะคะ ขอบคุณค่ะ
อีก11 นาทีมา
ไหวไม่ไหว
หลังจากคลิปนี้เราจะฝากดาวกันนะครับ ดาวร้อยเกิดล้านครับ
ประชาธิปไตยนามสกุลอันมี
มเหสีแบบผีไล่ตู่มาค่ะ8 ปีแล้วไอ้สัตว์ บ้านเมืองชิบหายพอแล้ว
กดขี่ขูดรีดข่มเหงออกกฎหมายเองครอบงำประชา พอเพียงพอเพียงทั้งปีเบื่อจังคนนี้ของศักดินา เอาแต่สักผ้ามายา
มึงได้ยินไหมประยุทธ์เขาจะแย่งข้าวหมาแจกกันแล้ว
ทำเทวดา
นามสกุลอันมี เออไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
ถือให้บัสให้หน่อย
เบื่อตักเบื่อนี่น่าจริงๆพวกเนี่ยพวกลิงสูบเลือดคนไทย ทรัพย์สินของชาติที่มีแต่ว่าพวกนี้หลอกกินหลอกใช้
อ๋อ ให้เขาตาม YouTube พี่มา
น้ำมันละมันก็เอาไป
เดี๋ยวให้พี่
และธรรมชาติมันก็เอาไป เพื่อพวกจะไล่น้ำสกุลอันนี้ เรื่องละไปไหนบ่ได้ประชาธิปไตยนามสกุลอันนี้ ผ่านมาตั้งหลายสิบปี คนไทยยากจนสิ้นดี อันนี้ไทยบ่เจริญ นี่เป็นสงครามชนชั้นถูกกีดถูกกันจากพวกกับพี ดูถูกปัญญาคนไทยหลอกกินหลอกใช้ชั่วนาตาปี ปัจจุบันละมันยุคไอที อย่ามาบ่นอย่างนี้ เดี๋ยวต้องเจอดีเจอสงครามประชาชน เมืองละไปไหนบ่ได้ประชาธิปไตยนะทุกทันที ผ่านมาตั้งหลายสิบปี คนไทยอยากคนดีอันนี้อันนี้ไทยบ่เจริญ
ลุงดอนเหมาเสื้อเหรอคะ ตัว200 บาทจัดเสื้อให้ลุงดอนหน่อยค่ะ XXL
นี่เป็นสงครามชนชั้นถูกกีดถูกกันจากพวก
ยังไม่ลง
ตัว 200ค่ะ
กับพี ดูถูกปัญญาคนไทยหลอกกินหลอกใช้ชั่วนาตาปี ปัจจุบันละมันยุคไอที อย่ามาบ่นอย่างนี้ เดี๋ยวต้องเจอ
ขอบคุณนะคะลุงดอน
เจอสงครามประชาชน เมืองละไปไหนบ่ได้ประชาธิปไตยนะทุกทันที ผ่านมาตั้งหลายสิบปี
ใส่ได้
คนไทยอยากคนดีอันนี้อันนี้ไทยบ่เจริญ
หาเงินอีกก่อนเดี๋ยวจะมาซื้อเสื้อเล็กวันนี้ได้200เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกได้200เดี๋ยวค่อยซื้อ
มี ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนเสื้อพี่อเล็กนะคะ ก็สั่งได้ทางเพจนะคะ ตัวละ200 บาทนะคะ ครบไซส์นะคะ
ค่ะเราช่วยกันเองค่ะ ใครอยากได้ก็สั่งที่เพจอเล็กนะคะขอบคุณมากค่ะ
ผ่านไปผ่านมาให้กำลังใจพวกเราชู3 นิ้วติดแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเราให้พวกเราด้วยนะคะ
บนฟ้า
ขอบคุณค่ะ
เจอหน้า เพื่อนฉันบ้างหรือเปล่า ฝากขอโทษ
ครับ 15 นาทีแล้วนะครับ ผมก็จะขอลงคลิป
ดาว
เดี๋ยวเอา
ถึงเรื่อง
ไปลงที่ YouTube นะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ
ของความเป็นธรรม
YouTube ช่องมานีมาซุน CH มานีมาซุน
ยังทำได้เท่า
CH นะครับ หรือมานีมาซุนทะลุคุกนะครับ
ผ่านเดือนปีที่เขาเหยียบย่ำ
ช่วยกันกดติดตามนะครับให้ถึงพันเร็วๆนะครับ เราจะได้ไลฟ์สดได้
ตัว
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกทีหนึ่ง
แม้ครึ่งคำแค่อยากได้ย้ำให้รู้
ไปเรื่อยๆนะครับ
ว่าฉันก็เสียใจ